สวัสดีนะครับ มีพามายำบังลั่นครับผม พาไปยำบังลั่น ใส่ไป สิบ สามหลังโอ้น้ำบ่ท่วมแล้ววะเนี่ย ใส่ไปสิบสามหลังครับผม ครับยำบัง โอ้มาเด้อ โอ้ฝนตกคือว่าเนี่ย บ่คือ ลงมานี่ครับผม โอ้จมน้ำ คือบ่เนาะ เนี่ยโอ้ งูยังวะ
งูหยัง
งูของปลาไหลบางมึงนี่วะ
เดี๋ยว
ส่องเห็นหัวลิลิ โอ้นี่ครับผม เสร็จแล้ว นี่ครับนี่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  อี ได้การได้การได้การ ได้การครับได้การ ปลาไหลปลาไหลบนงู ครับ มาแล้วครับหลังแรกหลังแรก ตัวแรกตัวแรกหลังแรก นี่ผม แก้ว
ตัวบักเยอะเลย
ยอด ครับหลังที่สามมัน ใช้สองหลังครับทาน ครับปลาอย่าง มันจะกัด สันบังห้อง นี่ครับผม โอ้ มันมันเด้อ อันมันว่าบังมันสั่นนะครับผม โอ้ที่เด็ดที่เด็ด เดี๋ยวผมเทดู มีอยู่ครับมีอยู่ ไอ้
โอ้โห
บักไงเลยครับนี่ โอ้บักย่างไงเลย ไอ้ นี่ครับผม หลังที่สามครับผม
มันตายจริงอ่ะ
จังหวะ
ตัวหน่อย
เดี๋ยว ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ
ขอพี่เลย
เออ ไปเบิ่งหลังนี้กัน อู้หลังนี้คือจมเนาะแบบนี้ จมครับหลังนี่ มันขึ้นฝนตกแห้ง ฝนตกแห้งครับมันขึ้น โอ้มีโตมีโต อาจจะบ่ใหญ่ครับตัวนี้ มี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  แต่อาจจะบ่ใหญ่ครับ นี่
อืมไหน
นี่ครับผม สามตัวแล้วครับ สามตัวสามตัว สี่บังครับผมพลาดไปบังหนึ่งเนาะ นี่ครับสภาพไม้ขางทางครับผม ไม้ขางทางครับ นี่ครับปลา หญ้าไส้หลายๆหงๆบ่พลาดครับผม เอาติดตามติดตามครับผม เดี๋ยว เสี้ยนเตี่ยขึ้นไป ยำอีกบังหนึงครับผมเดี๋ยวห้องมายำบังนี่ถาเนาะ นี่อีกสองบังครับผม <coughs> เดี๋ยวผมพามายำหลอดนี่ก่อน สองบัง นะครับ นี่นี่บังหนึ่งครับผม อืม อู้ น้ำขึ้นยังไงนะครับ เอ๊ะบังฮะ ติงได้เนาะมาได้เด้อปู อู้เขาครับเขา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  <coughs> เขาครับบังเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปยำบังนั่น เดี๋ยวผมพามายำบังนี้ก่อนครับผม บังหนึ่งหนึ่งเขาเนาะครับเด้อ แต่ว่าหากถือว่าตัวใหญ่นะครับผม <coughs> นี่ครับบังนี่ อ๋อ อู้เขาครับผม เขาครับเขาครับ อู้ อู้เขาครับเขาเขาเขา นี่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  ต้องสองบังเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวหาเสี้ยนเตี้ย มาเทครับผม โอ้ ที่เด็ดครับที่เด็ด ผมเทผู้เดียวบ่ได้ ผมไม่ได้เอาคากล้องมานะ ผมหมาย มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวหาเพิ่นมาเทหลังนี้ครับ สองหลังนี่ มามาเทหลังนี่ ไม่เทพี่น้องมึงเด่น มาเทมาเทมาเท เนี่ยพลาดสะบัดหลังนั่น
พลาดพลาด
อ๋อ
มีอยู่บ่
นี่นี่นี่ไม่อยู่ออกนะ
ว่าเรียกบัวได้
อ๋อ โอ้ยเอาไม่ดูเอาไม่ดูมันขัดมันขัดฝา
อืม
อ๋อมันเอียงไปทางพุ่นบังนะเอียงไปทางที่สีเขียวออก ไหน ครับผม สั่นมึงดู เออไปแล้วไปแล้วเอามาเทหลังนี่ ครับผมได้มาอีกแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งบังนี่บัดนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ <laughs> อู้ ครับผมใส่ ถูใส่กำลังพอดีครับผม นี่ อะไรของมือนี่ อือ เดี๋ยวผมติดตามครับติดตามติดตามติดตาม และอีกหลายบังครับผม พา ครับผมฮอตแล้วครับ บัง ขาเดียวกันนะครับเนอะเพราะว่าผมขี่รถอ้อมมาทั้งพี่ มาหันผมใส่อยู่ทางหุ่นนะครับ หนทาง เป็นทางนะครับเสาไฟฟ้า หลังนี้ครับผม ว่านนี่ก็ใส่ครับผมแต่ว่าบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ พี่น้อง มันฝนตกครับผมผม บ่มีหม นี่ครับบังนะ เอา เขาบ่เนาะฝนตกห้ำ เมื่อคืนนี่ฝนตก โอ้ เฝ้าแล้วครับ เนี่ยมีอยู่ตัวนี้ มีอยู่ โอ้หักตัวหน่อยตัวหน่อยครับผม มีอยู่มีอยู่ตัวหน่อย เอาเทลองมึงดูเทเบิ้งเทเบิ้ง มีมีมี นาน โอ้รุ่นชีกระเดือนครับผม เอา เอาเอาครับ เขาตื่มกันครับผม นี่ บ้าสาเนี่ย สามหลังครับผมบ่พลาดจักหลังสาเนี่ย ครับผมเดี๋ยวเบิ้งหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวอีกหลายหลังอยู่ สาฟังนี่ครับ นะติดตามติดตามฮะ สุดยอดสุดยอด ครับก็ฮอตแล้วครับ เดี๋ยวไปยำหลังทั้งในมาก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว โอ้น้ำไหล บ่ท่วมบังแล้ววะเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศ ทางให้ท้องหน้าเขาเนาะ สาติดบันนี่นะครับผม พี่น้องนี่แหละครับ ใส่ ผมบ่เคยพลาดเลยสาเนี่ย นี่ครับบรรยากาศสา หงาใส่หลายๆ เอาลุ้นกันครับผมลุ้นกัน นี่ครับผม โอ้จมน้ำอีกแล้ว
ผมว่างามแห้ง
ว่าน้ำมันเนี่ย โอ้ จมน้ำครับผม ที่เขาไปว่าเนี่ยมันจม โอ้ขึ้นหนักอะ โอ้หนักหนักครับผม โอ้ มักนี่
อืม
ปาดจะหนักครับผม จะให้ พันเทครับผม โอ้โห
สอง
สองสาม
สาม
สามตัว ปะโถ โอ้ สามตัวครับพี่น้อง โถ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  ไปไปไปติดต่อ ติดต่อบางต่อไปครับผม นี่ครับติดต่อกันมาสามหลังเด้อ ผมใส่ไปสามหลังครับ บ้า ขอท่าครับผมขอท่า
นี่ก็จม
นี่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 
นี่ก็จม
สามตัวครับบังหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว
สามตัวบักไงเลยนะ
ติดตามบังนี่ครับผม โอ้ มันไปขอบังนั่นเบิดหรอวะ
นี่
อ้าวมีครับผมมีครับมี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  มาพี่น้องรุ่นกันเท่าบัดนี้ เอา
อู้บักไงอีก
บักไงครับผม ตาย โทษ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  ตาย หนักแล้วครับหนักอึ้งตึงแล้วบัดนี้ ฝีมือล้วนๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเงื้อยังเดี๋ยวผมบอกอีกเทื่อนึงเนาะ นี่ครับเหลืออีกหลังนึงอยู่ ติดตามครับ อ๋อดึงเหล้าขึ้นมา สั้นสั้นสั้น โอ้คือพวกเรา ยังไง
บอกไปยัง นี่นี่
ช่างลองดู
นี่นี่
อุ้ยมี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  เจ๋วครับเจ๋ว สูตรลูกอีสานครับผม เหงื่อ อู้ออกไหมไหมบ่ลง เอ้ย สรุปสาบังสานี่ครับผมสามบัง สามบังได้ได้ห้าตัวครับผม เพราะว่าหลังแรกเขาสามหลังนี้เขาหนึ่งหลังนี้เขาหนึ่งครับผม พี่น้อง ตายตายตายรุ่นหลังต่อไปครับผม เอ้ย โอ้โหพี่น้อง อู้ตัวใหญ่นี่ตายแล้วครับเนี่ย ครับผมเหลืออีกสองบังครับสองบังสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเราไปรุ่นกันอยู่ฝากพุ่นครับผม เอาครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว
มาลงไปก่อน
มา ผมพาลงไปยำ นะครับพี่น้องมาแล้ว โอ้น้ำบุถ่วมบังเลย นี่ครับผม บัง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  เอ้ยมันมาเด้อ โอ้คือเบาเบิ่ง
นี่
บ่มีบ่มี
หืม
โอ้มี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 
นี่ ดังกรุบนี่สิ
ดังคุลุงคุลุงอยู่ครับผม เอา
ตัวนึงตัวนึง
ตัวดึงตัวหน่อยบ่ใหญ่บ่ใหญ่
อืม
ไอ้ ผมอู้ทูเห่า เอา เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผมหลังสุดท้ายครับผม เบื้องมันสีแหกมันบ่หลังสุดท้าย พี่น้อง บ่ได้เอาปลาไหลมาใส่ไปเด้อ อันนี้สา นี่ครับผมสาธรรมศาสตร์ครับผม นี่ครับบัง บังนี่อาจจะโพดเหงื่อได้ยังไงเด้อพี่น้องเพราะบังสุดท้ายครับ โอ้มีมีมีแน่นอนครับผม มีบ่วะ บ่มีโอ้หลังสุดท้าย คือสิตัวหน่อยแล้ววะคันมี บ่มีครับผม ให้ผมจีเท โอ้หลัง สุดท้ายเฝ้าครับผม อ๋อบ่ว่ากันครับผมเดี๋ยวไปสรุปยอดอยู่บ้านอีกเรื่องนึง โอ้ ยอดครับผม ผลงานมื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเทเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ สรุปเบิดแล้วครับผมตุ่มห่อมื้อนี้มีสิบสามหลังเนาะ พลาดอ่ะไปสามหลังครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับผมเอาเท่เท่เท่ สุดยอดครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ คนมือกับหมู่บ้านนี่เด้อครับเด้อ
หลายกูกันอยู่
หลายกว่ามีตัวเงี้ยความครับผม บังบังหลายก็เมื่อวานนี่ครับผมสามบัง โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปครับผม